นมัสการค่ะปู่
อ่าเจริญพรโจเอ้ยโจ พาพี่น้องมวนมื้อแลงเด้อ คือสิดี คือสิไปได้อยู่ติ มวนมื้อแลง คือสิบ่ตกน้ำดอก เพราะว่ามันอากาศเย็นย่านหนาว ไปดีมาดี ไปคลองมาคลอง ไปไทยก็ให้คลองไปลาวก็ให้คลอง อ่าอย่าสไป คุกคักกันได ให้ได้เงินได้ทองได้กินได้ทานปีใหม่แล้ว มีแต่กินกับทานเท่านี้ปีใหม่มานี่ คนเนาะมันมีสนุกม่วนปีใหม่สงกรานต์ อันนี้ละมันมีสองงานใหญ่นี่ละคำคนสนุกมันต้องมีการมีม่วน อย่าโศกอย่าเศร้า สิ่งบ่ดีบ่งามก็ให้ทิ่มไป เอาสิ่งดีๆงามเข้ามาในชีวิตและจิตใจตั้งจิตตั้งใจทำมาหากินตั้งจิตตั้งใจกินทานเพิ่นว่าปีใหม่มาแล้ว มันก็เป็นปีใหม่ไทยเฮาแท้แล้วมันเป็น สงกรานต์เพิ่นว่า หดเน่ากันเล่นสมวน ม่วนสนุกเฮฮาคือสงกรานต์แต่ว่าปีสมัยนี้เพิ่นเอาน้ำฝรั่ง เพิ่นเอาวันคริสต์มาสเพิ่นได้สละ
วันคริสต์มาส
วันที่มันม่วน
จ้ะ
เอ่อวันคริสต์มาสติเพิ่นเอิ้น เพราะว่าศาสนาเพิ่นมันศาสนามวน ศาสนาผ้ามวลผ้าเฮผ้า รื่นเริงของเพิ่น <coughs> แจกกันนั่นแจกเงินแจกทองลักษณะของเพิ่นศาสนา คริสต์มาสเด็กน้อยก็มักม่วนคือกัน
วันคริสต์มาส
ศาสนาใดก็ดีหมดนั่นละจูเพราะว่า
ยี่สิบห้าแม่น
ต่างคุ้มงามคุ้มดี
จ้ะปู่ ปู่
ให้ประนะให้ชาวโลกให้ประชาชน
ปู่
มันจังอยู่เย็นเป็นสุขอะ
เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นว่าอุ้ยปู่ฝันอีกแล้วบ่ซั่นเพิ่นว่า <laughs> มันถาม
อ่า
ฝัน
มันก็ บ่ได้ฝันแล้วสิฝันจังได๋ฝันเต้าพุ่นละก็คิดว่ามันสิไปอยู่ที่มื้อแลง มันสิไปเที่ยวลาวอยู่หั่นละ เพราะอันว่าท่านได้ไปเที่ยว ไปว่างั้นบางคนเขาเจ้าก็ซื้อได้อยู่เขาเจ้าบ่ซื้อหลายตัว ซื้อเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งอ่าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เท่านั้นเขาเจ้าซื้อว่าผู้เพิ่นถือ เพราะว่าเห็นผู้เฒ่าปั๊มไม้ผู้เฒ่ามันเป็นเก้าโน่นบ้านเก่ามันเป็นเก้าว่าซั่นอยู่ป่าโน่นบ้านเก่า เจ้าซื้อถือผู้ถือก็ว่าผู้อื่นมา ทำบุญน้ำก็มีก็บ่ได้ว่าตั้งใจขอเพิ่นดอกเห็นแตะอุ่นเข้ามา คนเขามาเขาเจ้าว่าถือพ่อได้ใส่ได้กินได้ท่านนี่ละหลวงปู่สั่นว่าทำบุญน้ำแน่ ขอหมายเลขบัญชีแน่ก็เลยเอาให้ทำบุญนี่อย่างน้อว่าซั่นดอก เพราะว่าบ่อยากเอาของไผมาง่าย ผู้คนบ่มีกินอยากรู้จักเลขมันออกกันนะจัว
แม่นอยู่ค่ะ
ให้ได้ญาติโยมได้ซื้อได้ผู้ละล้านสองล้านสามล้าน สิบล้านบ่เอาดอกคาหยังอ่ะ เอาแต่ความ ความยินดีในอิ่มอกในจิตในใจว่าเจ้าของบอกคนถือ อ่าเพิ่นได้กินได้ใช้โอ้ยดีใจหลายเพราะว่าเสียเอาแค่เอาเท่านั้นบาทเท่านี้บาทบ่เอาดอกค่ากู้เท่านั้นเท่านี้บ่มีดอกค่ากู้ความฝันซื่อ ขอให้ญาติโยมได้กินได้ท่านก็ดีใจขอให้บอกถือถ้าบอกถือบ่ได้ซื้อหลายตัวโอ้ยผู้เฮียนนี่ได้ล้านหนึ่งเฮียนนี่ได้ ห้าแสนถือไปทุกคนนั่นนะ อันนี้ความดีใจ
บัดนี้
อาสิว่าเอาโอ้ยถือแล้วเอามาให้นี่เด้อบ่เอา
ปู่ ปู่
แต่ญาติโยมได้กินได้ท่าน
บัดนี้ จ้ะปู่บัดนี้ปู่บ่ฝันเนาะค่ะตั้งแต่ฝันตั้งแต่มื้อพู้นล่ะเนาะฝัน
จ้า
ตั้งแต่มื้อ
แม่นฝันตะพุ่นละคันว่าฝัน
ยี่สิบสาม
จ้า
ฝันตั้งแต่รอบแรกก็คือหกเจ็ดนี่ล่ะที่ปู่จำอายุเพิ่นผิดนะ
เออ
จริงๆอะเพิ่นอายุหกสิบเก้าเนาะที่มันเสียชีวิตเนาะปู่เนาะ
จ้า แม่นเออกะ กะบ่เคยเข้าไปถามเฮือนเพิ่นกันอยู่ป่าเนาะบัดถ้ายกมากว่าก็เลยถามว่า อ่าพ่อใหญ่วิทย์แล้วตายปีใดอายุเท่าไหร่แล้วตาย อ่าผู้เฒ่าอยู่นี่เพิ่นก็ว่าอ่าหกสิบเก้าปีตัวแล้วตายเพิ่นน่ะห้อย โอ้ยบอกผิดแล้วว่าหกเจ็ดว่ามันหกสิบเจ็ด แล้วตายอยู่นั่นน่ะฝันเห็นเล่า
ตายตายจักปีแล้วฮึปู่ฮึเพิ่นตายฮึ
ว่ามัน หกปีแล้วมั้งตายนี่
อ๋อ ตายได้หกปีแล้วแม่นบ่
แม่น
คันคันบวกหกสิบเก้านี่บวกมาอีกหกปี ตอนนี้อายุเพิ่นก็สิเจ็ดสิบห้าแหมปู่
อืม เจ็ดสิบห้า
จ้ะ
ไม่มันสิย่างโดนกะสิพ่อว่ามันคดตอนนี้นี่แล้วสิได้เจ็ดสิบสี่ไหม
บ่
อืม สิบสี่กันตอนเดียวเนี่ย จ้างเจ็ดสิบสี่วันต่อ
คันย่างเจ็ดสิบสี่เลาก็สิ อ่า
ตายได้ห้าปีนี่ก็เป็นไงเนี่ย สี่ปีห้าปีนั่น
หกเก้าเนาะ บวกห้าปี
อ่า
เก้าหกเดี๋ยวเด้อ หกสิบเก้า บวกอีกห้า เจ็ดสิบสี่
มันเกินหกเจ็ดสิบสี่เออแม่นถูกต้องเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสี่บัดนี้ลบสองห้าหกเจ็ด แล้วเกิดสองสี่เก้าสามดิปู่ จริงๆแล้ว
เออ
เกิดพศ
เก้าสาม
สองสี่เก้าสามนี่บ่แม่นสองสี่เก้าห้าดิค่ะปู่
เออแม่นแต่แม่นแม่นทั้งสั้นเพราะว่าเรา กันเนี้ยจำบ่ได้เนาะก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
เอาเขียนให้เพิ่นใหม่บัดนี้
อืม เออ
อันนี้เพิ่นเพิ่นนั่นจริงๆแล้ว คนนี้น่ะเพิ่นอายุหกสิบเก้าเนาะค่ะปู่
จ้า
หกสิบเก้าปีพศเกิดก็คือเอียงของกัน
สองสี่เก้าสาม
อืมพศก็คือสองสี่เก้าสามเนาะ
จ้า
สองสี่เก้าสามปู่ว่าฝันก็ต้องเอาเลขเก่ามาเขียนใหม่ เอาเอาเรื่องจริงนะแม่ค่ะ
จ้า
อันนี้ก็คือของอันพ่อวิทย์เนาะที่เพิ่นเสียที่ปู่ฝันเอ่อพ่อวิทย์
พ่อวิทย์ เออพุทธพ่อพ่อเฒ่าเล่านั่น เก้าสิบเอ็ดปี
มัน
เอาตาย
มันนี้พ่อเฒ่าเพิ่นเก้าสิบเอ็ดนี่อันนี้เขียนให้ใหม่เด้อ เอฟ ซี เพราะว่าข้อมูลผิดพลาดเลขก็เลยคลาดเคลื่อนเนาะ
อ่า
เลขก็เลยกลายเป็นว่าคลาดเคลื่อน
อ่า
อันนั้นพ่อวิทย์นี่ที่ว่าตัดต้นไม้นี่เพิ่นอายุหกอายุเก้าสิบเอ็ดเนาะค่ะปู่เนาะ
เป็นพญาจารตีบนพอวิทย์พอวิทย์เป็นลูกเขย
เอออันนี้พ่อวิทย์อันนี้พ่อยายจานเต้บัดนี้พ่อเฒ่านี่บัดนี้
พญาจารตีเนี่ยเราอายุเก้าสิบเอ็ดเกิดพศ อ่าหกหก
เออพศคือสองสี่หกหก
นั่นแหละ
แม่นบ่ สองสี่หกหก
แมน สองสี่หกหกที่โจลงอ่ะนะ
จ้ะ จ้ะ ให้พ่อสอผิด
โจลง
เลขเพิ่นเลยสิเอานำบ่ได้เลยเห็นบ่
อืม
หกหกก็คือเก้าเก้าล่ะ กลับลงมาเนาะ ปรากฏว่าว่างันออกเก้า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 อ่ะออกไปแล้ว
จ้า อ่า
เนี่ย
เก้าเก้าออกแล้วแต่ว่ายังอยู่นี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าออกเลขไทยก็ได้
อืม เอาเขียนให้
เจ็ดเก้าก็ออกได้ บนน่ะนะ
อันนี้
เก้าเจ็ดนี่มันบ่ออกดอกมันออกมันออกเจ็ดเก้า
อันนี้คือการคาดเคลื่อนเนาะค่ะให้พ่อสอ
คาดเคลื่อน
พ่อสอผิดแทนที่เพิ่นสิถูกเลขเพิ่นก็เลยบ่ได้นำเนาะขออภัยเด้อ
อ่า เอา
เอฟ ซี อันนี้อันนี้ก็ที่ผ่านมาเนาะค่ะ บัดนี้อันนี้ชัดเจนมาแล้วเพราะว่าปู่บ่ฝันเพิ่มไหมค่ะปู่บ่ฝันอีก
อืม
ปู่บ่ฝันอีกสองสี่หกหก ก็หรือเก้าเก้าเนาะค่ะ หกหกกับเก้าเก้ามันสิมาหกเก้านี่ก็เป็น
จ้า
อ่าเก้าหกก็ได้กลับเอาเนาะปู่เนาะเก้าหกหกเก้าสิ
จ้า
เกิดพศสองสี่เก้าสาม ปู่ว่า มื้อนี้ แนวทางเพื่อนบ้านตัวใดค่ะปู่ มัก มื้อนี้
มัก ที่ว่า วิ่งก็คือวิ่งหก วิ่งลูด
อ๋อหมายถึงว่าคัน อ่า
คำนวณ
สูตรคำนวณบ่ค่ะปู่
แมนสูตรคำนวณวิ่งหก ลูด
คำ
ลูดหกล่างบนไปเลย
ลองเบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี สูตรคำนวณ
อ่าลังเทียมันเป็นแนวทางซื่อมันผิดแล้วบางหันน่ะบางหันวิ่งเจ็ดมันก็บ่มาเลย
เนาะ
อ่า อันนี้มันก็เป็นการการเดาซื่อๆดอกการคาดคะเน
หรือ โอ้ยเขียนใจเพิ่นต่างหากกัน
แล้วเขามีเครื่อง เออเขามีเครื่องวัดว่าฝนที่ตก มันคาดเคลื่อนก็มี อันนี้เขาก็เป็นการ การคะเนคาด เป็นแนวทางซื่อๆ
คำนวณบ่เข้าบางหันงวดนี้
อ่า
อาจสิเข้าก็ได้เพราะว่ามันเข้าติดกันมาสามงวดซ้อนแล้ว
แมน แมน
สามงวด สิหลุดหนึ่งงวดปกติเนาะค่ะปู่เนาะ
อ่า จ้า
เอา ลาวพัฒนา เอาลืมเขียนลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี เลยมั้ง อ่า ลาวพัฒนาเนาะค่ะลาว ผู้ได้ได้นำเพิ่นก็ได้ <laughs> เพิ่นจักซื้อจักได้เพิ่นก็ถูกเนาะค่ะปู่เนาะ
ผู้มีโชคเด้
มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะ เอฟ ซี ยี่สิบเจ็ด
เออ
ธันวา หกเจ็ดเนาะค่ะ สูตรคำนวณนะคะนี่เป็น
ผู้เพิ่นมี
สูตรคำนวณวิ่งหยังกับปู่
วิ่งหก
เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อค่ะบ่ต้องบ่ต้องตามก็ได้เนาะเบิ่งซะก่อนเนาะ
อืม ต้องตามก็ได้ จ้า
วิ่งหก รองศูนย์กับหนึ่งบ่ปู่
แมนล่องศูนย์หนึ่ง
โอ้มีรอง ศูนย์แล้วก็หนึ่งเนาะ แต่ว่าศูนย์กับหนึ่งบ่เอาก็ได้แต่ปู่เน้นมาที่หกเนาะค่ะ
อืม นั่นที่หก
จับคู่มีหกหนึ่งบ่ค่ะปู่
จ้า
หกหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
จ้า
จับคู่หกบ่หรือเท่าไหร่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกหกโต จับคู่ก็มีห้าหนึ่งเนาะค่ะ
อ่า จ้า
แล้วก็สี่หนึ่ง
อืม
แล้วก็อย่างอีกหกเก้า
อืม
แล้วก็หกห้า
จ้า
แล้วก็หกสี่
อืม
แล้วก็หกเจ็ด นี่ อันนี้ก็คือ อ่า ลาวพัฒนาสูตรคำนวณเนาะค่ะเป็นเลขสูตรคำนวณ
จ้าคำนวณเอาเขียนเหรียญไปสันดอกย่านเจ้าของเป็นไอซัมเมอร์ย่านจำไม่ได้ก็เลยเขียนเหรียญเขียนเหรียญไปซื้อๆ
สามตัวมีหกสี่หนึ่งเนาะค่ะ
จ้า
แล้วก็ห้าหกหนึ่ง
อืม
แล้วก็เจ็ดห้าหนึ่ง
จ้า
นี่ อันนี้สูตรคำนวณเนาะค่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง
เอาอันนั่นลงอีกนะไอ
เอาเลย้
สี่ ห้าหกเก้าสี่ตัว
สี่ห้าบ่ค่ะ
สี่ห้าหกเก้า
เลขสี่โตบ่ปู่
แมนสี่ตัว
โอ้มี
อ่านเตรียมดอก
มีสี่โตพร้อมบ่
แมน
เอาสี่
สี่ห้าหกเก้า
สี่สี่โตปู่จัดให้มีสี่เนาะค่ะ มีห้า
อ่า
มีหก มีเก้าเนาะค่ะ
อืม
ปาดคือทันสมัยเดี๋ยวนี้
อ้าวให้ลองเบิ่งมันมันเข่าทีหนึ่งก็เลยเห็นเบิ่ง
อ๋อ เป็นสูตรคำนวณ
อ่า สูตรคำนวณฟังแต่ว่าคำนวณเนาะเฮาก็ คาดว่าซื่อๆ อาผู้มันมีโซ่ มันซื้อน้ำเพิ่นก็ได้พอได้กินได้ทาน บ่มาแนะแล้วเล่นการพนันดอกนี่เป็นการเสี่ยงโชคเงินเทพบุตรเทวดา กันผู้ใดว่า อ่าพระบอกเลข พระเล่นการพนัน ที่ถามผู้นั้นว่าในประเทศไทยน่ะพระบ่ซื้อลอตเตอรี่มีวะ พระบ่ซื้อเลขนี่มีวะมีเบิด พระอยู่เดี๋ยวก็หวังแต่ว่าหลวงปู่บ่ซื้อดิ
ค่ะปู่
ก็คำนวณเล่นไปซื่อๆหลวงปู่บ่ซื้อแล้วก็ บ่ไปยึดมั่นในทางนี้
จ้ะ
บอกเลขความฝันซื่อๆจักมันสิออกบ่ออกบ่ได้บอกว่าเล่นเลขเด้อโยมเอ้ย อ่าซื้อนั่นอันนี้เด้อรับประกัน บ่ได้ว่านะมันผิด เดี๋ยวรับประกันก็ได้อยู่รับประกันยี่สิบปีคือประยุทธ์
ปู่ ปู่อัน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 นั้นสองตัวนี้เน้นตัวใดมีบ่ค่ะหรือว่าท่อกันหมดห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าหกห้าหกสี่หกเจ็ดนี่ค่ะปู่
อ่า มัก หาหนึ่งกับสี่หนึ่งเท่านั้นละ
ปู่มักที่
บ่งไว้เลย
ชอบ
เออตัวกันคือหกหนึ่งเท่านั้น
ห้าหนึ่งคือกับสี่หนึ่งเนาะค่ะ เน้นห้าหนึ่งกับสี่หนึ่ง
อ่า มีสามคู่ตัวกันคือหกหนึ่ง
หกหนึ่ง หกหนึ่งบ่มีนี่ล่ะค่ะปู่
อืม แต่
บ่มีเลขหกหนึ่ง
มันมีอยู่แม่น
เดี๋ยวเด้อ หกหนึ่งมีบ่ขอเบิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งหรือว่าเขียนขาดก็บ่จักเนาะ
อืม
ห้าหนึ่งอ๋อมีอยู่ตัวละหกหนึ่งโอ้ยเขียนหลุดอีหลีตัวนี้
อ่า
เขียนขาดจริงๆด้วย เอากับหกหนึ่งเนาะค่ะ
จ้า
หกหนึ่งเลขคำนวณก็สิหลายหางแน่
บางเทียมัน เข้ามันลงหลายๆมันก็บ่เป็นตะเล่นมันหลาย
ไปเลือกเอาเนาะ
บอกตัวเดียวบอกตัวเดียวขึ้นหน้าบ้านนะเก้าว่านั่นงวด
<laughs> เอาบ่ตีตัวเดียวติ
อ่าตัวเดียวเก้า
หา หาจับใส่เองสายวิ่งสายรูดเพิ่นก็ชอบอยู่ดีล่ะค่ะปู่
เตี้ย
สามหางนี่สามตัวนี่หกสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง มักตัวใดค่ะปู่
อ่า มักกะ มักไอ้ หก เนี่ยก็ ห้าหกหนึ่งมีบ่ยัน
มีอยู่ค่ะ
นั่นละมักตัวนั่นละห้าหกหนึ่งน่ะ
ตัวชอบก็คือห้าหกหนึ่งเนาะ
อืมนี่สอบกันนั่นละ
มีจัดให้สี่ห้าหกด้วยเอ้ยสี่ห้าหกเก้าด้วยด้วยค่ะนี่
จ้า
สามตัวเอาแคปไปเบิ่งได้ เอฟ ซี ชอบคันว่ามันหลายก็ชอบก็ ตัดเอาเนาะค่ะตัดเอา
อ่า
อืม
ตัดเอาลูดเอาคือหก
จ้ะ เลข
ทางเทียมมันออก
จ้ะ
เน้นหก
ลาวพัฒนา
วิ่งหกเท่านั้นแหละ
จ้ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะค่ะวิ่งหกเนาะค่ะเน้นที่หกเด้อ เอฟ ซี ตัวร่องคือศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะแต่ปูเน้นที่หกเนาะค่ะ อ่ามีห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกเก้าหกหนึ่งหกห้าหกสี่หกเจ็ดเนาะค่ะเน้นที่ห้าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเนาะค่ะปู
จ้า
สามตัวมีหกสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งปูเน้นให้ก็คือหาหกหนึ่งสี่ตัวที่ปูจับให้เนาะค่ะสี่ห้าหกเก้าชื่นชอบก็เอาไป
จ้า
เนาะค่ะ
อืม
สี่ตัว อันนี้ผู้ใดมีแนวทางในการเล่นเนาะค่ะ ปูกลับบ่นี่ต้องกลับบ่ค่ะปูในคำนวณ
จ้า แล้วแต่เขาเจ้า
อืม
แต่ว่า แต่ว่าบ่ค่อยกลับดอกแต่ว่าหกหนึ่งสี่สิบหกสี่ก็บ่กลับดอก
อ๋อจะมาตรงๆแมันบ่ค่ะ
แต่มาขันมาก็มาตรงๆเลยถือก็ถือคือบ่ถือก็บ่ถือ กลับหลายมันหลายตัว
แม่นอยู่
อืมหลายตัว
<laughs> เนาะ
ซื้อบ่กลับตับแตกให้มันแตกโลดตัวน่ะว่าเจ้ามือ
<laughs> อันนี้ลาวพัฒนาเนาะปูเน้น
อันลอตเตอรี่นี่เขาซื้อมาถวายปู่นี่ลุงเขาซื้อแต่ ปู่ฝันว่าเพิ่นพ่อใหญ่นี่ล่ะตัดใหม่ปู่ก็เลย เขาก็เลยซื้อเก้าเก้านี่มาให้กับห้าแปดนี่
เขาซื้อมาให้ปู่บ่
ซื้อมาถวายน่ะบ่ได้ซื้อเด้เขาซื้อมาถวายก็ทิ่มไว้นี่ละถ้าไปสิมาเบิ่ง
อ๋อ อ๋อเพิ่นซื้อมาให้ลอตเตอรี่มาถวายให้ว่าซั่นเนาะ
แม่นส่งไปโจเบิ่งดี ห้าแปดมันก็ออกไปแล้วดี แปดห้านั่น
จ้า
อืมเก้าเก้ามันก็ออกไปแล้ว
ออกลาวพัฒนา เมื่อวานนี่
แม่น
อืม
แต่ว่าไทยมันสิมีบ่เขาซื้อมามันบ่มีดอกเก้าเก้า เขาซื้อมาเขาตีเอาแล้วก็ไปซื้อ
มื้อนี้บ่แม่นสิมาเก้าหนึ่งซะบ่ปู่
ก็บอกผู้ถือแล้วมันไม่ได้
หกกับเก้ามันโตใกล้กันอยู่ดิกลับหัวกลับหางซื่อ
อ่า แมน เออกันกันกันไปจังซั่นกันกลับนี่จะไปกลับ
เด้อ
สิบหกจังสี่ยักกลับ
แนวทาง หกหนึ่ง
กันเก้าหนึ่งสิเออพอกลับสิบเก้าจังสี่
มันก็มีหกหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่ดิล่ะ คำนวณมีหกหนึ่งอยู่
เต้ เออ
มันมัน เลขฝันก็เลขคำนวณชนกันใกล้กันก็คือเลขเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็เลขหกเก้าหกเก้าเก้าหกไหมคะปู่
อืม จ้า
ฝันบ่ทันฝันปูนไปเก้าเก้ามื้อนั่นเนาะมื้อนี้
อืม
เอ่อมื้อนี้ปู่ว่าฝันนี่ให้เอาตัวใดเก้าหนึ่งบ่
เก้าหนึ่ง
อืม
เก้าหนึ่งใส่ใส่เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเท่านั้นละ กันปัน
อืม
ก็เลยคำนวณกับมื้อนั่นแหละ
หมายถึงว่าเก้าเจ็ดนี่ก็ยังฮักอยู่ว่าซั่นเถาะมื้อนี้สิให้เพิ่นไปลาวไหม
ยังหักอยู่เพราะว่าจานเราเป็นเจ็ด ผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืม
ยังหักอยู่แต่มันบ่มาเนี่ยคือสิไปไทยก็ได้
หรือเก้าเจ็ดแม่นบ่ค่ะ
จ้า
เก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดบ่ปู่
เอาเจ็ด
อืม เก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดนี่เด้คำนวณก็มีอยู่นี่หกเจ็ดนี่หมดเนาะ
เออ จ้า
เก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดจังซี่นะ อย่าลืมห้อยเอานำเนาะ
จ้า
เขียนให้เพิ่นอยู่บ่คือหกเจ็ดเพราะว่ามันมีในสูตรคำนวณเหรอแม่
แม่น จ้า
หกเก้าเก้าหนึ่ง คันสามตัวก็เก้าหนึ่งเจ็ดเนาะปู่เนาะ
อืม จ้า
เก้าหนึ่งเจ็ดคือเก้าล่ะ พอปู่ว่านี่ก็เว้าตามปู่ดิ ผู้เพิ่นฝันเนาะ
จ้า
พศเขียนถูกแล้ว เขียนสเปะสปะบ่ได้ที่บาดนี้งวดหน้า ต้องเอาเอาพศ
อืม
คักๆถึกๆเมื่อเขียนให้เพิ่น
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็สิโอ้ผู้ลงทุนเพิ่นเสียใจดิ
โอ้ยเสียใจแหละเนาะเสียเงิน อันได้ก็ดีใจมีสองสองอย่างคู่กัน ดีใจกับเสียใจเท่านั้นละ
เก้าเจ็ดก็อย่าลืมหกเจ็ดนำแน่เด้อซีเด้อ เพราะว่าเมื่อนี้ปู่เน้นที่หกนะก็นี่ หกเจ็ดคำนวณก็มีอยู่เนาะค่ะ โอ้ยเขียนให้เพิ่นไปโลดเป็นหยังล่ะปู่เดี๋ยวมันสิออกมาเหมือนสิว่า
จ้า
อันนั้นอีกเก้าเจ็ด เอาหกเจ็ดไปนำเอา
อืม
เนาะ นี่
มันหลายตัวแล้วแต่
ก็ย้อนว่าหลายตัวล่ะเมื่อวานนี่เพิ่นจังบ่ถูกงวดที่แล้วเพิ่นก็สิบ่ถูกนำนะ
อืม เออ
เพราะเพิ่นไปเอาพศผิดให้เพิ่นจังซี่นะก็เลยทั้งสองพศเลย
จ้า
<laughs> เอาเอาชัดเจนเนาะค่ะสิระมัดระวังเนาะค่ะแอดก็สิระมัดระวังมากขึ้นในการเขียนเนาะ เอาความแม่นยำ
จ้า
เพราะว่ามันออกตามความเป็นจริงไหมฝันแม่นเด้ค่ะปู่ฝันฝันแม่น
อืม
นี่ค่ะ ตามนี้เด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเนาะปู่เนาะ ลาวพัฒนา
จ้า
ผู้เพิ่นเสียชีวิตหกเก้า หกเก้าบ่ออกนี่มันออกแต่เก้าเก้า
อืม
เกิดพศสองสี่เก้าสามเด้ออันนี้เป็นลูกเขยนี่ เป็นลูกเขย
จ้า
ผู้อันนี้เสียชีวิตอายุหกสิบเก้าปีพ่อวิทย์นี่ แม่นบ่ เพิ่นชื่อพ่อวิทย์แม่นบ่
แม่น อืม
เปิดเกิดพศสองสี่เก้าสาม
พอวิทย์
บัดนี้อันนั้น บัดนี้พ่อเฒ่าเพิ่นชื่ออันอิหยังก่อปู่
พ่อใหญ่จาเต้
เออพ่อใหญ่จานเต้นี่เสียชีวิตอายุเก้าสิบเอ็ดปี เกิดพศสองสี่หกหกหรือเก้าเก้ามันออกมาแล้วล่ะอันเก้าเก้านี่
จ้า อืม
เขียนพศเพิ่นผิดก็บ่เป็นหยังเนาะเอาสิได้ระมัดระวังมากขึ้นขอกราบอภัยเด้อ เอฟ ซี เด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนผู้ลงทุนเนาะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลที่แม่นยำเนาะค่ะต่อไปนี้จะเอาข้อมูลที่แม่นยำจะระมัดระวังคำพูดเนาะค่ะ
จ้า
ระมัดระวังในการพูดการเขียนให้มากขึ้นเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เก้าหนึ่งแล้วบัดปู่ว่าฝันเพิ่นเป็นจานว่าซั่นเก้าเจ็ดว่าซั่นอันนี้เลขปู่เพิ่นปู่มักเนาะปู่เนาะให้ เอฟ ซี ไปเพื่อนบ้านมื้อนี้
จ้า
เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดนะ เพิ่นปั๊มต้นไม้หนึ่งต้นให้เอาฝันเก้าซั่นปู่ว่า
อืม
เก้าเจ็ดเก้าก็เป็นหกได้ก็คือหกเจ็ดจังซี่ เก้าหนึ่งก็ระวังหกหนึ่งคือกันเนาะปู่เนาะ
จ้า
เอา อันนี้สูตรคำนวณเนาะค่ะชอบตัวไหนก็เอาไปพิจารณาดูเนาะค่ะหลวงปู่กับช่องทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางให้เนี่ยเป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เด้อ
อืมแนวทางซื่อ
แนวทาง จ้ะให้หยิบจับเบิ่งซื่อๆไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ปู่ก็บ่ได้ซื้อเด้ลอตเตอรี่ก็ได้ปู่ว่า ปู่บ่ได้เล่นปู่เพียงแต่ว่าให้แนวทางซื่อๆเนาะปู่เนาะ
แม่น
เอาปู่บัดนี้ก็สิได้ฟ้าวลงคลิปให้เพิ่นเพราะว่า
อ่าขอผู้ที่ชมรายการเบิ่งรายการของโจพารวยปีใหม่ปีเก่าสิหมดแล้วสิ่งบ่ดีบ่งามในครอบครัวหรือว่าในสายงานมีศัตรูหมู่มารที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกันที่ว่ามีตะเคาะตะเข็นก็หายไปซะกรรมไม่ก็ดีกรรมเก่าก็ดีให้หายซะเคราะห์ไม่ก็ดีเคราะห์เก่าก็ดีให้หายตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเด้อเหยียบเสน้ำที่ตรงไปเคราะห์ปีเคราะห์เดือนคุมเมืองเคราะห์วันก็ได้เสียอกเสียใจก็ได้ก็หายไปมีแต่ดีใจให้มีแต่อ่าซุ่มเซยมวนซืนอ่าอยู่ตลอดอย่าไปโศกเศร้าเสียใจอ่าสิ่งใดบ่ดีบ่งามก็ให้เหยียบเส้นน้ำใส่ตรงไปเอาแต่สิ่งที่ดีงามเข้ามาในจิตใจและครอบครัวให้สดชื่นให้ชุ่มชื่นกันครอบครัวนั้นอย่าทะเลาะเบาะแว้งกันเงินบ่เข้าดีผัวไปทางหนึ่งเมียไปทางหนึ่งบ่เข้ากันจังซี่มันก็บ่บ่เป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นว่ามันหากินบ่คืนผัวไหว้พระเมียบ่ไหว้พระก็บ่ดีต้องไหว้พระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่เฮาตลอดยกใส่เข้าเท่าใส่หัวคือคุณพ่อคุณแม่อ่าเฮาจึงสิหากินคืนอ่าผู้ใดดูถูกคุณพ่อคุณแม่ผู้นั้นบ่เจริญเพิ่นว่าเด้ฉะนั้นก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆงามๆเข้ามาเด้อสุขผู้สุขคนให้ร่ำให้รวยสุขผู้สุขคนให้ถือหวยลอตเตอรี่จักสามสิบล้านสุขผู้สุขคนให้อายุมันขึ้นยืนร้อยปภาษาขึ้นเด้ออ่าอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าหนาวยืนแบบที่ว่าได้อ่าใส่ล้ออยู่ก็บ่เอานอนหลังเปื่อยก็บ่เอายืนให้ไปได้มาได้คือพ่อใหญ่ร้อยสองปีอยู่เนี่ยเราลางกับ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 
<laughs>
ซักไม่กันเท่าใส่หมวกจักกี้ซะแล้วว่ามันลิงกังเลยเว้ย
บ่ยังอยู่ยังมีอายุ
ข้างไถดินไปหว่าเจ็บว่าปวดว่าไข้ว่าหนาวเราว่า
<laughs>
เทว่าอ่างได้มากันเท่ามีแต่สิไปยิ่งนกหมอบไปย่านนกเห็นจิพ่อใหญ่ว่าสนอกเงยบ่ได้มันเชงแล้วว่ะอ่างว่าเจ็บว่าปวดนั่นล่ะจังยืนถ้ายืนแบบนอนกินนี่บ่เอาดิเนี่ยนอนป้อนข้าวป้อนน้ำก็บ่เอาอันนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุวันนะสุขภาละสามสมบัติให้ร่ำให้รวยเด้อให้ร่างกายแข็งแรงความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่า อ่าถ้ามันบ่มีโรคมีภัยมา มันก็เป็นลาภอันประเสริฐนี่ อ่าบางคนแปลว่าบ่มีโรคบ่มีโรคเจ็บปวดปวดขาเป็นลาภอันประเสริฐ บ่มีโรคอันที่ว่า ประเสริฐอีหลีคือแนวทิ่มแทงหัวใจ อันนี้เพิ่นว่า อ่าบ่มีโรค บ่มีศัตรูมารทิ่มแทงหัวใจนั่นละอันประเสริฐ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขผู้สุขคนเด้อสาธุ
สาธุค่ะปู่ค่ะ
สาธุสาธุอาเจริญเจริญ
กราบขอบพระคุณกราบนมัสการเจ้าค่ะ ก็ขอขอบกราบขอบพระคุณเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณปู่เนาะค่ะที่ให้แนวทางเนาะค่ะความฝันแล้วก็แนวทางสูตรคำนวณเนาะค่ะให้มาเนาะ ให้มาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเข้าก็จังว่าเด้อ เอฟ ซี เด้อคันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเนาะ เพราะว่าเป็นแนวทางความฝันของปู่ เพิ่นฝันแม่นนะนะก็เลยเอามาลงให้ เข้าเพื่อนบ้านประจำเนาะค่ะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะค่ะเป็นธรรมดา ส่วนแนวทางของน้องนาวานำโชคมื้อวานนี่ลงไปให้แล้วเนาะน้องนาวา ให้สี่ตัวเดียวมื้อวานนี่ แล้วก็เว้าคำแรกก็คือสี่ เจ็ด เพิ่นว่าสี่เจ็ดเพิ่นบอกยายเพิ่นเนาะอันนี้ เพิ่นบอก ยายของเพิ่นเองของน้อง นาวานำโชคหลวงปู่ก็เอามาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทาง แต่ว่าเลขน้องนาวาน้องนาวาเนี่ยไปวิ่ง ไปวิ่งไป รูดนี่ เข้าดีคือกันค่ะของน้องนาวาตัวแรกที่พูดตัวแรกเนาะค่ะ ก็ตามนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทาง เท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุบูสุคนเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้ งวดนี้มื้อแลงนี้เนาะค่ะไปเพื่อนบ้านก็ขอให้ ร่ำให้รวยให้มีโชคมีลาภมีมัน ปังปังค่ะ คันไปไทยก็หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภมีมันรวยรวยสุบูสุคน ให้มีเงินไปปีใหม่ทำบุญ มีค่ารถค่าน้ำมันกลับบ้านหาพ่อหาแม่แล้วก็กลับมาทำงานต่อเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ